สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับพีนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมรายการที่1ครับผมนี่ รูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะพี่นะรายการที่1ครับผม รูปภาพไม่ชัดยังไงอะไรมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลข1ครับผมนี่ รูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมครับผม นี่รายการที่1แล้วพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่2ครับผม นี่ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม นี่ครับ รายการที่2นะพี่นะองค์นี้นี่หูท้องปิงนะพี่นะนี่ ครับ นี่รายการที่2ครับผม200 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนี่รายการที่3หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่นะ เหรียญนี้ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นี่เหรียญนี้รายการที่3นะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นเหรียญหล่อเสมาหลังเรียบหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับผมนี่ รายการที่4นะครับ เหรียญหล่อเสมาหลังเรียบหลวงพ่อทบ วัดชนแดนครับผมนี่ รายการที่4นะพี่นะองค์นี้ นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบเนื้อโลหะรายการที่5นี่ ปิดตาหลังแบบ เนื้อโลหะนะพี่นะนี่ รายการที่5ครับผมนี่200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่8ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นเหรียญช้างรายการที่9ครับผมนี่ จะเป็นเหรียญช้างรายการที่9นี่ครับ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อเสงวัดบางนานะพี่นะ นี่หลวงพ่อเสงวัดบางนาปี23ครับผม รายการที่10ครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อเสง วัดบางนาครับผมนี่ ปี2523ครับผมรายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นกะลาแกะราหูรายการที่11กะลาแกะราหู รายการที่11ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นพระเนื้อดินหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรายการที่12ครับผม นี่ เป็นพระเนื้อดินหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นปู่ทวดรายการที่13ครับผม ปู่ทวดหลังจอชิงนะพี่นะองค์นี้รายการที่13นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นพระกิ่งเขมรนะพี่นะรายการที่14ครับผมนี่ เป็นฤาษีเขมรครับผมนี่ อันนี้เขาจะเรียกอะไรนะห่มบัวไหมเนี่ยด้านหลังนี่จะเป็นบัวนะพี่นะ เนี่ย ห่มบัวครับผม นี่รายการที่14ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่15นี่เหรียญหลวงปู่หมุน รายการที่15ครับผม นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นพระกุศะใหญ่หลวงปู่เผือกรายการที่16ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดพระโคะรายการที่17ครับผม รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดพระโคะครับผม นี่ รายการที่17ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดตรงนี้เป็น หลัง05นี่รายการที่18ครับผม ปู่ทวดหลัง05รายการที่18นะพี่นะ นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายครับผมรายการที่19เป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อคล้ายนะพี่นะ นี่รายการที่19ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่20ครับ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่21ครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่22ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นเหรียญยืนหลวงปู่แหวนรายการที่23ครับผม นี่เป็นเหรียญยืนถือไม้เท้านะพี่นะ ยังเห็นนิ้วมืออยู่เลยนะพี่นะนี่เห็นไหม เห็นไหม ยังเห็นนิ้วมืออยู่เลยแต่คือน่าจะใช้ข้างหน้านะพี่นะ เนี่ยนิ้วเท้านะพี่นะเห็นไหมเนี่ยเป็นนิ้วนิ้วเลยนะครับเนี่ยเหรียญเนี่ย ดูต่อโขชัดเจนครับผมเหรียญนี้ นี่ ปี2518นี่200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นรายการที่24เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับผม นี่รายการที่24เหรียญพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ นะครับปี2512ครับผม รายการที่24ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญาไม้งิ้วดำรายการที่25นี่ นางพญาไม้งิ้วดำนี่ ครับ รายการที่25ครับผม องค์นี้ นี่200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่26ครับผม เป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่26ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณรายการที่27 นี่200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่28จะเป็นรุ่นสร้างตึกพยาบาลนะพี่นะ รายการที่28เป็นรุ่น สร้างตึกพยาบาลครับผม นี่ครับสร้างตึกพยาบาลปี2521ครับผม200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่29องค์นี้จะเป็นหลังตายางนะพี่นะ นี่รายการที่29ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30จะเป็นขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกลวยครับผม ขุนแผนขี่ไก่ หลวงพ่อกลวยครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ